ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มคนดู live stream สดบนแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะผมสำหรับใครนะผมที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะผมก็สามารถสแกน QR code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม นี่ครับผมเพิ่มคนดู live stream สดนะผมเดี๋ยวผมจะเป็นอันที่ 2 แล้วกันนะครับ ในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการมากเลยนะผมขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้า live stream สดของเรานั่นเองนะครับกด Copy ลิงก์มาเลย กดวางเลยครับ ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดคนดูของเรานั่นเองนะผมเอาสัก 50 คนแล้วกันนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 1 บาทเองเท่านั้นนะผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็กดส่งไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะผมคนเข้าชม live stream Facebook นะครับตรงนี้เป็นลิงก์ live stream สดของเรานั่นเองนะผมนี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายของเรานะผม1 บาทนะครับตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่ม คนดู live stream สดไปนั่นเองผม50 คนนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code True Money Wallet นะผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะผมได้รับโบนัสเพิ่ม 5% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับTrue Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 2%เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นกันเหมือนกันนะผมถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมติดปัญหาต่างๆนะผมเข้าไปที่ติดต่อแอดมินหรือว่าตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะ add ไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทั่ว 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือก rate และราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมจะเป็นรายละเอียดของ rate ราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะผมYouTube นะผม Telegram นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ นี่ครับ Facebook ของเราก็จะมีเพิ่มถูกใจโพสต์นะครับผมนะครับเพิ่มถูกใจโพสต์บวกอีโมจินะครับเพิ่มยอดแชร์เพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะผมหรือว่าจะเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook นะครับผมเพิ่มยอดวิวคลิป Reel นะผมเพิ่มคนดูและ stream สดนะครับ มีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 15% เลยนะผมเพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า live stream สดของเราเลยนะผมว่า คนดูของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 31 แล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่คนดู live stream สดเพิ่มขึ้นครบตามจำนวนของเราแล้วนะครับ นี่นะผมคนดูของเราก็ขึ้นครบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขึ้นมาเป็น 55 คนแล้วนะครับสำหรับออเดอร์ไหนนะผมที่ล่าช้านะผมกรุณารอสักครู่นะผมเพราะว่าระบบกำลัง run ตามคิวและให้นะครับสุดท้ายแล้วนะผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ